ฮะ
คิดถึงจังเลย ไม่ได้เล่นซะนาน
หนังโคตรเก่าเลยอะ
ใช่ป่าวะ B Cheers Love the Cavalry Say เอ้ยมีการ์ตูนจริงแต่มันไม่ใช่เรื่องที่กูคิดวันเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะดิ
ไอเรื่องที่มันเป็นหมา หมาพันธุ์นี้กับไอไอจิ้งจอกมันชื่ออะไรวะ
หมาพันปักไงขอรูปหมาพันปักภาพประกอบ
ได้เลย
<laughs>
<laughs>
เลือกตัวเฮ้ย
เลือกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปหนึ่งรูป
ไหน เดี๋ยวค่อยดู
โอ้
<laughs> คาดหวังเลยนะ
ข้างหลังดู
ดูมาละจ๊ะ
รวมเลย
โอ๊ยโอ๊ย
ดูมันจะได้ดูมันจะได้ดูดูดู
ว่าแล้ว
เมอร์ซี่กับไตฮอ
โอ้ตัวดูดข้างบนตึกตึก
เจอทีมอีกแล้วน่าเบื่อจริงๆเลย
ต้นตัวดูดอะเด้
ทีมกูมี healer เหรอ
ไม่มี มีโมด
ไอ้ดีว่านี่ถ้ายิงแม่นนี่แม่งแรงเหมือนกันนะดีว่าจิ๋วนะ
ดีว่าต้องยิง อ๋อนึกว่าดีว่าใหญ่ดีว่าใหญ่ต้องยิงใกล้
ดีว่าจิ๋วอะ
ว่าจิ๋วกระสุนมัน
คิวยิงไปว่าแปะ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 เลย
กระสุนมันเมอร์ซี่ไงดีว่าจิ๋ว โอเคตัวดูดหมดตัวดูดหมดเข้าได้
เออบีโธเฟน จะโคไวเซอร์ทำไมอ่ะ อ๋อได้อยู่
โหดนะ
สองตัวยังโอเค
โหด
อุ๊ยอะไรอะโดนอะไรอะ
ใครเขาแม่งแยกยาไว้หน้าหิมไอ้สัตว์
อย่าลั่นดิจ๊ะ
ใครเต็บแลแด้วะ
บึ้ม
เรียบร้อย
เมอร์ซี่ยืนนิ่งมาวะ
บอกคือว่าเสือสือเด
どうしたって消せない夢
เอ้าดูฟิตไปนู่นแล้ว
เฮ้ยเอาเอาซิมาได้ไหม
พอจะอยู่ ไม่ได้เลย
โอ้โหตาย
ไอ้นี่ปั่นใครอะปั่นคนในห้องเหรอ
โอ้ยอย่าลืมโอ้ย
ไม่ลืมหรอกเรา เข้ามาแล้ว ไม่ไหว ฐานอยู่ที่พอยเอ๊ะ แล้วไอ้บาเตียนฝั่งใครอะฝั่งเรานี่นะคริสิส สวยงามครับผม ตัวดูดเนี่ยวะ
ไอ้จุ๊บ
ตายไปหนึ่ง
มันเข้ามันเข้าทางบัจจี้จัมมาลูก
กูไปละ
กูไม่เอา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  มันกดกำแพงหรือ อุ้ยสวยงาม
โอ้ยซิกมาโคตรวันน่ะ
ไปไหนแล้ววะ นี่ไง
ตามมาหลายรอบ
เออ เออเออเออหนีไปหนีไปทุกคน
มันอยู่บนเออ
มึงเอางั้นจริงเหรอวะ
<laughs> มันจะขึ้นไปเอาบัตเตียนนะเว้ยดูดิมีแต่
โอ้ยโดนอีก
ไอ้เหี้ยโคตรโหดเลยสัตว์
คนขึ้นไปเอา มีแต่คนขึ้นไปเอาหุ่นยนต์นะเว้ย ไอ้นี่ฆ่าได้
ซ้ายมาแล้วอ้าว
ไม่ทัน
ซิมไปควายแทนที่จะเข้าพอยต์
ก็มันมันไล่ยิง <laughs> ซิมซาลาบิมซิมสี่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะตอนนี้เรา stream เป็นเวลาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับผม ห้าทุ่มสี่สิบ
บอลแม่งภาคไหนไวะไอ้สัตว์เอ้ย
ดูอย่างอะมาพันปักอะ
<laughs> ลืมเลย แม่ง present ที่ผาย
มันมีหลายอันนะกูก็เลือกเลือกเอา
นั่นไงล่ะ ใครแม่งเอาไปผันไอ้สัตว์
<laughs> เจ้าของมันนั่นแหละ
<laughs> ต้องเป็นคนไทยเท่านั้นนะที่จะรู้คำเนี้ย
ไม่ใช่เลย
เออไงล่ะซิงโคไนท์ไอ้สัตว์
เฮลมีเฮลมีเหลือเหลือยี่สิบเอ็ด
อาจจะเจอหน้าเธออาจจะได้คุยกัน
นั่นซิงโคเมียม
ถูกแล้วเปล่า
ไม่รู้จัก
อุ้ย
โอ้โหตายเลยไม่น่าเข้าไปเลยเดี๋ยวไปเก็บยาหน่อย
ริปเปอร์จะตายแบ๊ว
ให้บัตเตียนไล่ไป เออเออสวยงามครับผม
โอ้ยไอ้เฮียริปเปอร์ไอ้สัตว์มึง
ใจเย็นลูก
ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยโอ้โหไอ้เฮียซิกมาอย่างวัน
นะนี่ไง
ไป
ติดโล่อะ
เธอไม่คิดจริงจัง
โอ้ยเหี้ยไม่ตาย ไม่ตาย
เออมีแต่คนพุ่งเป้าไปที่บัสเตียนรอหันมา
มันโหดไง
เอ้ยไอ้ไวล่า
กูเห็นแม่งวิ่งเข้าหาบัสเตียนอย่างเดียวเลยนะ <laughs>
<laughs> จริงแล้วก็โดนยิงตายนะงง
โอ้
โอ้ยเพียบเลยบัสเตียน
เข้าขวาเพียบเลย
ซ้ายซ้ายเพียบเลยเสียโอ้
ซ้ายหรือขวาวะน่ะ
พี่กอฟเขาหลงทิศไงถ้าพี่กอฟพูดซ้ายแสดงว่าขวา
พี่พี่พูดอะไรวะ
พูดขวาไงแต่มันคือซ้ายไง
พูดขวาอืม
ต้องมีคนรู้ใจอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ยน่ารักจริงเลย
ยังไงยังไง
เล็กเข้า
ยังไงยังไง
โอ้ย แตะไม่โดน ทำไมมันเดดบอสซอมไม่มีใครแตะ
โอ้ยเหี้ยแปะแปะเลย
ไอ้เหี้ยติ๊กไม่จะตายแล้ว ติ๊กแม่โลมากอยู่ในเยอะ
ไปเลยครับ
ตานตานเออ
โอ้โห
รีบรีบนะอานะอามารี
โอ้ยเหี้ยแหละ
อุ้ยตายตายตาย แป๊บนึงห้ามฮิวห้ามฮิวแป๊บนึงเออ
อ่าไม่เข้าเหรอจ๊ะ
โอ้ยไม่ได้
ก๊อฟ
ได้เจอบุ เอาโดนลูกหลงเข้ารับผม
คนปั่นนะครับสองพันสิบสี่ ไปเดอะโฮมาทุกคนต้องช่วยกัน
ควาย โอ้
เฮ้ยโอ้โห สุดยอดจริงหุ่นยนต์ตัวนี้ ไม่คอนเทนต์นะแต่ช่วยยิงให้เพื่อน
ต้อง เรียบร้อยไปแล้วหุ่นยนต์ตัวนั้น
<laughs> หุ่นยนต์ตัวนั้นไปก็จบ
ตัวนี้มีเยอะมากมาย
เฮ้ย ไม่จบเหรอ
แอร์เปียตัวนั้นยังอยู่ครับแอร์เปียตัวนั้นยัง
กูติดแท็บกูติดแท็บเรียบร้อย
โอ้โห ยังต่อกันอยู่ยัง
กูติดแท็บอีเวนเอ้ย
ยัง อื ม
ไอ้เหี้ย
ไลเนอร์เชฟเฟอร์
จัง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 อยู่ตรงนี้
เอ้า
เอ้า ชูเวส <laughs>
อืม
ริปเปอร์ริปเปอร์อยู่ตรงนี้
โอ้มันได้กูคนเดียวเลยว่ะ
มีใครอีกมีใครอีกหรือเปล่า
เออ
บึ้มไป โอ้อุตส่าห์แปะโดน yes
ริปเปอร์นี่แค้นเนี่ยมันกายกูคนเดียวเลย
ต้องเป็นเขาแล้วล่ะ บอกเลย
มันเป็นมึงอยู่แล้วจริง
เตรียมปืนทองด้วยเออ
ไอ้เหี้ยเบิ้มแน่นอนคนแบบนี้
<laughs>
โอ้โห
เล่นเล่น
ฟื้อ <laughs>
โอ้โห เอ๊ะขึ้นมาใช้อติด้วยนะ
เขาเรียกว่า shot caller ใช่ไหม <chuckles>